สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน๊ะ นะคะ เรามานำเสนอให้ชมกับที่ดินแปลงสวยค่ะ แปลงนี้นะคะเป็นที่ดินโคกหนองนาโมเดล วิวเขาล้อมค่ะ สวยมากๆนะคะทุกท่าน ขนาดเนื้อที่ สาม ไร่ค่ะ เป็นที่ดินโฉนด นส สี่จ ครุฑแดง อยู่ที่ตำบลรางบัว อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรีค่ะ ปรับราคาพิเศษนะคะ เหลือไร่ละ ห้าแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ โฉนดพร้อมโอนกันได้เลยนะคะทุกท่าน ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ติดถนนลาดยาง ไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมค่ะ พร้อมสวนมะม่วง มะพร้าว ชมพู่มะเหมี่ยวด้วยนะคะ และบนพื้นที่ค่ะมีต้นมะขามยักษ์ หนึ่งร้อย ปีอยู่บนแปลงด้วยนะคะ ทางด้านผู้ขายแถมรั้วคาวบอยหน้าแปลงพร้อมประตูเข้าออก หก เมตรค่ะ ปรับเทหินคลุกให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ปรับพื้นที่ไว้สำหรับปลูกบ้าน สามสิบคูณสามสิบ เมตรค่ะ อยู่ห่างจากเซเว่นเพียงแค่ สอง กิโลเมตร อยู่ห่างจากม.พระจอมเกล้าธนบุรีเพียง สี่ กิโลเมตรค่ะ อยู่ใกล้ตลาด ใกล้ห้าง ใกล้ธนาคาร ใกล้โลตัส ใกล้บิ๊กซี อยู่ในรัศมี สิบสอง กิโลเมตรนะคะ และยังอยู่ใกล้กับสวนผึ้ง ยี่สิบห้า กิโลเมตรเท่านั้น สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติม สามารถคุยกับคุณรัฐโดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ